ผมกลับเรียนท่านชั้นต้นแล้ววันนี้เป็นวันแห่งประวัติศาสตร์เป็นวันประวัติศาสตร์อย่างไรเพราะวันประวัติศาสตร์ที่ทุกคนนั้นส่วนใหญ่ผมใช้คำว่าส่วนใหญ่ก็เกือบทั้งประเทศนะครับผมใช้คำว่าเกือบแล้วกันทุกคนมีความเห็นพ้องต้องกันว่าเราจำเป็นต้องมีการปฏิรูปแม้กระทั่งก่อนการควบคุมอำนาจวันที่ 22 พฤษภาคม
ก่อนคิกออฟเส้นทางปฏิรูปประเทศไทยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เอ่ยคำขอโทษที่ต้องมายืนตรงนี้พร้อมยอมรับยากจะอธิบายแก่คนไทยและคนทั้งโลกว่าการรัฐประหารถูกหรือผิด หลังผ่านโรดแมปขั้นแรกซึ่งคสช.ควบคุมสั่งการแบบเบ็ดเสร็จเพื่อห้ามเลือดไทยรบไทยผู้นำทหารประกาศลดบทบาทเป็นเพียงผู้อำนวยความสะดวก
แล้วเข้าสู่ระยะที่สองซึ่งระยะที่สองผมจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องท่าน ท่านว่ากันไปท่านจะทะเลาะเบาะแว้งท่านจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยท่านไปว่ากันให้จบออกมานะแล้วนั่นคือข้อสรุปว่าประเทศชาติจะเดินไปข้างหน้าอย่างไรในวันข้างหน้านะครับนั่นคือสิ่งที่ผมจัดให้เรียกว่าอำนวยความสะดวกไม่ได้ไปชี้นำไม่ได้ว่าต้องไปทำให้นี่ให้ใครที่ทำให้ทหาร ไปให้อำนาจคนโน้นคนนี้ลดอำนาจตรงนี้ลดอำนาจนักการเมืองผมว่าไม่ใช่
ข้อเสนอในการปฏิรูปประเทศกว่า 4,000 เรื่องถูกส่งถึงคสช.ผ่านหลายช่องทางคู่ขัดแย้งหลักถูกจับลงนามในสัญญาปรองดอง 177 ฉบับ การยึดอำนาจเริ่มต้นจากจุดนี้ซึ่งสถานที่เดียวกันนี้ได้ถูกใช้เป็นเวทีในการประกาศแนวทางในการปฏิรูปประเทศไทยเชิญทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมรวมถึงอดีตนักการเมืองและนักเคลื่อนไหวที่ถูกคสช.ควบคุมตัวไปในวันที่ 22 พฤษภาคมได้กลับมาร่วมวงปฏิรูปของคสช.ด้วยค่ะ บุคคลที่ถูกควบคุมตัวในเขตทหารพร้อมนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.หลังการเจรจา7ฝ่ายเพื่อยุติความขัดแย้งไม่เป็นผลกลับมาพร้อมข้อเสนอจากพระสุเทพ
คือจริงๆเมื่อวานนี้ผมก็เพิ่งไปเยี่ยมท่านมาท่านก็ฝากบอกแต่ว่าเป็นภาพรวมว่าวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีของประเทศนะครับแล้วก็การที่จะมีสภาปฏิรูปขึ้นมา ทำการปรับปรุงทำการปฏิรูปประเทศไทยครั้งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศไทยก็อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมแล้วก็ขอให้ทุกคนสนับสนุน การทำงานในเกี่ยวกับการปฏิรูปให้เต็มที่นะครับไม่ได้จำเป็นที่ว่าจะต้องไปมีตำแหน่งใน สภาปฏิรูปหรือแต่อย่างใดแล้วก็โดยเฉพาะที่กปปส.เนี่ยเราเองก็ไม่ใช่นิติบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลอยู่แล้วเราเป็นกระบวนการของประชาชนเป็นการเคลื่อนไหวผมคิดว่า11เรื่องเนี่ยที่คสช.เสนอมาก็ครอบคลุมทั้งหมด นะครับที่เราได้นำเสนอไปแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยได้ให้ข้อมูลไปกับทางคสช.แล้วได้มีการพูดคุยกันแล้ว
ผมกับคณะนปชเนี่ยเราประกาศล่วงหน้าแล้ว ว่าจะไม่รับตำแหน่ง ในเป็นทางการ ดังนั้น ก็ขอให้พูดให้รู้ว่าไม่ใช่ประโยชน์ส่วนตัว
การที่คุณวีระมาปรากฏตัวร่วมกับงานคสช. สองสามครั้งนะคะคืออันนี้คือระยะยาวทางมวลชนเข้าใจไหมคะหรือว่าไง
อ๋อผม ต้องขอบอกให้รู้ว่า มีคนไม่เข้าใจเยอะ มีคนโกรธเยอะ แต่ ขอให้รู้ว่าผมต้องมีสิทธิ์ เดินทางโดยชีวิตของผมเอง เพราะนั้นใครไม่อยากร่วมก็ไม่ต้องร่วม แต่ผมเนี่ยอยู่ฝ่ายปรองดอง อยู่ฝ่ายสันติวิธี ไม่เคยสนับสนุนพวกรุนแรง แล้วก็เคยขัดแย้งกันมาแล้ว เพราะนั้นก็การมาปรองดองเนี่ยผมถือว่าเพื่อประเทศไทย เพราะนั้นใครไม่ชอบก็เชิญตามสบาย
ถ้าหัวใจแห่งความสำเร็จในการปฏิรูปอยู่ที่การสร้างความยอมรับของประชาชนจึงจำเป็นที่ทุกฝ่ายต้องเข้ามามีส่วนร่วมผลักดันและก้าวเข้าสู่เส้นชัยพร้อมกัน
ถ้าผมเป็นตัวของตัวเองไม่ได้ ต้องคอย
ไม่สมควรมีใครถูกทิ้งไว้กลางทางไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะเป็นผู้แพ้หรือชนะในวันวาน Hataikarn Treesuwan อมรินทร์ทีวีรายงาน